พามาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์กองบินห้าทุกคน นี่เดี๋ยวดูด้านหน้านี่ก็จะมีอะไรเนี่ย มีแผนที่ แสดงแหล่งท่องเที่ยวกองบินห้านะทุกคน โอ้ตรงนี้จะเป็นแผนที่นะครับ มีอ่าวประจวบมีกองบินห้ามีอ่าวมะนาว มีเขาล้อมหมวกโอ้นี่ นี่ก็จะเป็นข้อปฏิบัติ เดี๋ยวดูฝั่งด้านนู้นมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินชม บริเวณภายใน อุทยานนะครับ นู้นด้านตรงนู้น น่าจะเป็น เครื่องบินป่ะเครื่องบินรบ สมัยก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูครับทุกคน โอ้วันนี้อากาศดีจริงๆ โอ้โหพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวพามาเดินดูตรงนี้ครับ โอ้นี่ตรงนี้จะเป็นเครื่องบินรบสมัยเมื่อก่อนนะเนี่ย ว้าว โอ้มีอยู่กี่ลำนะหนึ่งสองสามสี่มีอยู่สี่ลำทุกคน นี่ให้ดู โอ้นี่เขาเอา ที่แบบปลดประจำการแล้วมาไว้โอ้นี่ของจริงนะเนี่ย นี่ทุกคนโอ้ นี่เป็นฮอเอ้ยเขาเขียนว่าอะไรอ๋อนี่เขาจะมีชื่อบอกอ๋อเป็นเครื่องบินขับไล่แบบที่สิบ หกสามอะไรก็เนี่ย โอ้นี่เขาบอกว่าประเภทขับไล่ที่นั่งเดียว ปีกสองชั้นทุกคนโอ้นี่โอ้เป็นของจริงโอ้นี่เป็นเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยลูกระเบิดเปล่าเนี่ย โอ้เป็นลูกลูกลูกระเบิดนี่ทุกคนดู โอ้นี่ของจริงนะเนี่ยให้ดูนี่ปีกมัน อืมนี่นี่เดี๋ยวไปดูอีก ไปดูอีกลำนึงลำนึงอยู่ตรงนู้น นี่เดี๋ยวมาดูอีกลำนึงครับ นี่อะไรเนี่ย โอ้ นี่โอ้ทุกคนดู โอ้นี่น่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่ทั้งหมดเลยเนี่ย โอ้หน้าตาคล้ายๆกันเลยเนี่ยเดี๋ยวอ่านโอ้อันนี้เครื่องบินเขาบอกว่า เป็นเครื่องบินฝึกแบบที่แปดนะครับ เครื่องบินฝึกขั้นต้น ที่นั่งเรียงกันนะครับโอ้โหลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ไหนดูด้านข้างหน่อยนะมองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวต้องไปดูด้านหลัง โอ้นี่เป็นมันเป็นที่นั่งอย่างนี้ทุกคน โอ้นี่ โอ้นี่ดูลำลำตัวมันนี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวไปดูลำที่สาม นู่นลำที่สามนี่เป็นลายทหาร นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่าวนะครับทะเลทุกคน โอ้บรรยากาศดีครับ นี่นี่เป็นลำที่สาม อันนี้จะเป็นลายทหารนี่ลำนี้ นี่ดู อันนี้เป็น เป็นประเภทอะไรเนี่ยบ่อธุรการแบบสีที่นั่งนะครับนี่ โอ้ นี่ นี่ทุกคนดู โอ้ นี่โอ้นี่โอมแปดที่นั่งโอ้เข้าไปนั่งได้ไงเนี่ย โอ้ข้างในนี้ทุกคน นี่นี่นี่ก็จะมีที่นั่งอยู่นี้ นู่นหางยาวไปนู่น ว้าว เดี๋ยวไปดูอีกลำนึง เดี๋ยวไปดูลำนู้นลำสุดท้าย ผมเห็นป้ายไกลๆเขาบอกว่าเป็น กองทัพอากาศ เดี๋ยวเรามาดูลำสุดท้ายนะ โอ้ยบรรยากาศดีมากนู่นทุกคนด้านด้านหน้าผมตรงนี้ก็จะเป็นเขาล้อมหมวกนะครับ นี่ลำนี้จะเป็น เขียนว่ากองทัพอากาศ อ้าวเขามีป้ายห้ามขึ้นด้วย อันนี้เขาบอกอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเป็นแบบประเภทสื่อสาร ตรวจการแล้วก็ควบคุมอากาศยาน หน้านะครับโอ้ยนี่โอ้นี่โอ้โหทุกคน แต่มันก็ลำไม่ใหญ่เท่าไหร่นะเนี่ย นี่ดูทุกคน ว้าว นี่นี่ดูแล้วนี่ พาเขามาถ่ายที่ใกล้ๆเลย นี่โอ้ตรงนี้จะเป็นที่บังคับบินนะทุกคนนี่ Royal Thai Air Force เนี่ยโอ้นี่มีป้าย บอกด้วยเนี่ย ว้าว นี่ทุกคนดู โอ้โห สวยงามครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้านู้น มีอะไรให้ดูอีกครับไปเดี๋ยวกลับไปด้านหน้าทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงป้ายด้านหน้า เขาบอกว่าข้างในน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูครับ จะพาทุกคนไปเดินดู นี่ทุกคนด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป้าย เนี่ยป้ายของเขาเรียกอะไรป้ายอนุสาวรีย์ของ ของเหล่าทหารนะทุกคนนี่ก็จะมีป้ายตรงนี้อยู่ ส่วนเป็นหลังๆด้านหลังนู้นผมไม่แน่ใจว่าเป็น เป็นบ้านพักของทหารหรือเปล่านะทุกคนนี่เขามีป้ายบอกนะเนี่ย อ๋อเขาก็บอกว่าเป็นเป็นภาพหินแกะสลักครับอืมนี่นี่นี่ภาพตรงเนี้ยเป็นภาพหินแกะสลักทุกคน เหมือนกับว่าเป็นสร้างขึ้นเพื่อรำลึกวีรกรรมของวีรชนนะครับอ๋อ เป็นการต่อสู้ของทหารทุกคนนี่ด้านนี้ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูใกล้ๆโอ้นี่ก็จะเป็นรูป หินหินแกะอย่างนี้โอ้ทุกคนว้าว โอ้ทำดีนะเนี่ย นี่ทุกคน โอ้ก็จะเป็น รูป เหล่าทหาร ต่างๆนะทุกคนนี่โอ้เขาแกะสลักด้วยหินทุกคนดู ว้าวไปเดี๋ยวพาไปดูอีกด้านหนึ่งครับ ตรงนู้นเป็นอะไร เดี๋ยวพาทุกคนลงมาดู นี่ด้านหน้าผมนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น ด้านในเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าเข้าไปดู อันนี้เป็นป้ายอะไรอ๋อป้ายอุทยานประวัติศาสตร์ทุกคน โอ้นี่นี่ข้างหน้านี่ นี่เป็น เป็นวีรกรรมของกองบินห้านะครับนี่ นี่ตรงนี้อ๋อด้านหน้านี้ก็จะเป็น ป้ายพิพิธภัณฑ์ อุทยานประวัติศาสตร์กองบินห้าทุกคน นี่นี่ด้านด้านนู้นด้านนู้นก็จะเป็นชายหาดทุกคนดู เป็นทะเลครับทุกคน โอ้บรรยากาศดีด้วย เออนี่ด้านซ้ายผมตรงนี้เป็น เขาเขียนป้ายว่าอาคารพิพิธภัณฑ์หลังที่หนึ่งเออเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูที่มีเจ้าหน้าที่หรือเปล่า มันคืออะไรด้านใน เดี๋ยวพาเข้าไปดูทุกคน ไม่แน่ใจว่ามีเจ้าหน้าที่หรือเปล่า โอ้มีเจ้าหน้าที่อยู่ด้านใน เฮ้ยผมเห็นป้ายเสียค่าบริการด้วยนะเนี่ย ไม่รู้เข้าประตูไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องเข้าไปดูด้านใน เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนทุกคน โอ้ไม่เห็นมีเจ้าหน้าที่อยู่เลย เดี๋ยวลองเข้าไปดูด้านในครับ อ้าวล็อกประตู ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เหรอ ล็อกประตูซะแล้ว เดี๋ยวค่อยค่อยมาอีกครั้งนึงทุกคน เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในครับ เป็นอุทยาน ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ เจ้าหน้าที่ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาอีกรอบนึง มาเดี๋ยวลองมาติดต่อดูอีกทีนะเห็นรู้สึกพี่เจ้าหน้าที่จะมาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูทุกคน ขออนุญาตครับ
สามอ่าวของส่วน ที่เจอกันไหมคะ
ไม่เพิ่งมาครับ
คนเดียว
ครับ ต้องเสียค่าบริการไหมครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะครับนี่ต้องเสียค่าบริการนะต้องขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
สี่สิบบาททุกคนผู้ใหญ่สี่สิบบาทครับ เด็กยี่สิบบาทนี่ทุกคน เดี๋ยวผม
นะคะ
จ่ายเงินก่อนพี่เขาอธิบายด้วยทุกคน
ค่ะ
นี่ได้บัตรมาหนึ่งใบทุกคน
พรุ่งนี้
นี่ทุกคนได้บัตรมาแล้ว
จะหมดพรุ่งนี้แล้วค่ะวันนี้หมดแล้ว ตั้งแต่หกโมง ถึงสิบโมงค่ะถึงสิบโมงถือไว้ก่อนก็ได้
ครับ
มาชมด้วยกันก่อนค่ะนะคะ
ครับเชิญเลยครับ
ก็นะคะ
แล้วพี่เขาจะอธิบายให้ฟังนะทุกคน
บันไดแค่นี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบหก ขั้นเดินไปนิดถึงถ้ำหลบภัยในสมัยสงครามที่เหลือต้องโหนเชือกต้องไต่หน้าผาขึ้นไปบนยอดนี้ เราจะเห็นอ่าวสามอ่าวพร้อมๆกันคือแบบนี้ค่ะอ่าวมะนาวจะกลมเหมือนกับลูกมะนาวอ่าวประจวบเหมือนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวอ่าวน้อยครึ่งวงกลม วันนี้วันพระน้ำยังไม่เปลี่ยนค่ะเราสามารถเดินจากตรงนี้นะคะไปทั้งสามเกาะนี้ได้เลยนะคะปรากฏการณ์ทะเลแหวก วันนี้มันจะแห้งแป๊บเดียว วันที่หกไปสามโมงเช้า ถึงสามโมงเย็นมันจะแห้งค่ะนะคะเดินไปได้นะ ค่ะน้ำก็จะลง
อืมช่วงช่วงนี้ไปได้ไหมครับไม่ได้ไม่ได้แล้ว
แล้วแต่ช่วง วันนี้วันนี้น้ำยังไม่
ไม่ลงเลยนะ
มีนะคะลงนิดเดียวเขาบอกลงแป๊บเดียวเองด้วย
เอาครับผม
ค่ะ เห็นเมื่อกี้เมื่อเช้าถามที่ข่าวอากาศเขาบอกว่าวันที่หกน่าจะดูได้
ครับ
ค่ะ ในการสู้รบในตอนนั้นค่ะนะคะเรามีลูกเสือจำนวนหนึ่งมาช่วยเรานำเอาข้าวเอาน้ำกระสุนไปแจกจ่ายตามจุดต่างๆลูกเสือโดนยิงเสียชีวิตหนึ่งคน เด็กชายบุญยิ่งสิริเสถียรเป็นนักเรียนโรงเรียนประจวบวิทยาลัยค่ะโดนยิงเสียชีวิต ต่อมาก็เลยได้รับพระราชทานยศให้เป็นพันจ่าอากาศเอกบุญยิ่งสิริเสถียรค่ะ ที่จริงแล้วเราไม่ไม่ได้คิดว่าจะต่อสู้กับญี่ปุ่นด้วยซ้ำไปคิดว่าเป็นชาติอื่นเราก็เตรียมตัวไว้บ้างแล้ว ก็ตอนที่ญี่ปุ่นขึ้นมา ทุกจุดได้รับสารจากรัฐบาลว่าให้ญี่ปุ่นผ่านทางไปได้มีที่นี่ที่เดียวที่ไม่ได้รับสารโทรเลขนั้นเพราะตำรวจคนที่นำสารมาให้โดนยิงเสียชีวิต ร้อยตำรวจโทสงบโดนยิงเสียชีวิตในยามที่คับขันผู้บังคับการก็เลยต้องสั่งให้เผาทุกๆอย่างคลังอาวุธคลังเชื้อเพลิงเสนารักษ์เผาหมดเลยนำครอบครัวขึ้นไปอยู่บนถ้ำหลบภัยค่ะ ตรงนี้จะมีถ้ำหลบภัยถ้าขึ้นไปจะเห็นนะคะ ตอนนั้นท่านสั่งทุกๆคนว่ากระสุนนัดสุดท้ายเก็บไว้สำหรับชีวิตของตัวเองถ้าญี่ปุ่นเขายึดได้เพราะตอนนั้น
อืม
ฝูงบินโดนยึดแล้วสื่อสารโดนยึดแล้วเราติดต่อใครไม่ได้เลย นะคะแล้วก็ ลงมา ต่อต่อสู้กันต่อจนบุรุษไปรษณีย์นำสารโทรเลขมาอีกครั้งถึงยุติสงครามในช่วงของบ่ายวันที่เก้าผลของการสู้รบนั้นเราเสียทหารอากาศไทยที่นี่ไปสามสิบแปดคน นี่คือความเป็นมาของสงครามที่นี่ค่ะ
ครับ
ถามไหมคะ
ครับขอบคุณมากครับไอ้นี้พานำนำ present ตลอดในนี้เลยใช่ไหมครับหรือว่าให้เดินดูเองครับ
อ๋อวันนี้เหรอคะ ค่ะวันนี้อยู่เองค่ะใช่
อ๋อครับครับ
นาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายกับผู้บังคับการในสมัยนั้นค่ะ คนที่สั่งให้เผาทุกๆอย่างในยามที่คับขันคือคนนี้ หลังจากเสร็จสิ้นสงครามแล้วท่านไปเป็นเจ้ากรมยุทธศึกษาอยู่ดอนเมืองอยู่ช่วงหนึ่งแล้วท่านก็ลาออกไปอยู่บริษัทเดินอากาศไทย เมื่อก่อนที่นี่เป็นทหารบกค่ะไม่ใช่ทหารอากาศ ร้อยเอกหลวงอมรศักดาวุฒิค่ะคนนี้เป็นร้อยเอกค่ะไม่ใช่เรืออากาศเอกนะคะเพราะเป็นทหารบก ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ก่อตั้งขึ้นมาเป็นกองบินใหญ่ที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีของกองบินห้าค่ะนะคะเปลี่ยนมาเป็นกองทัพอากาศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ นะคะ แปดสิบสี่ ก็เกิดสงคราม ส่วนทางด้านนี้ให้ดูนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เวลาเด็กๆมา ผู้บัญชาการทหารอากาศคนแรกค่ะนะคะดูได้เลยนะคะ ดูเลยค่ะ
ป้ายเหรียญต่างๆนะครับ
เปิดได้เป็นบางอันค่ะลูก
ว้าว ด้าน ด้านหน้าจะเป็นป้าย
ปัจจุบันใช้ตัวนี้อยู่ค่ะนะคะที่นี่
ด้านหลังจะมีนกนะทุกคน
ห้าสิบปีแล้วค่ะเครื่องตัวนี้
โอ้
ประจำการอยู่ที่นี่ตอนนี้ใช้อยู่ที่นี่แล้วค่ะ ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นฝูงเดียวในโลกที่ยังอยู่ที่นี่ ห้าสิบปีแล้วค่ะเมื่อยี่สิบแปดไม่ใช่เมื่อยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ ครบห้าสิบปีพอดีเลยแต่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาในหนึ่งร้อยหนึ่งปีของที่นี่ค่ะ
เข้ามาอีกห้องหนึ่งว้าว เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ครับ
ได้
พอดีมีนักท่องเที่ยวมาด้วยนะครับทุกคน
ค่ะตรงนี้เป็นเครื่องบินแบบต่างๆค่ะนะคะที่เคยประจำการอยู่ที่นี่ นะคะในสมัยสงครามตรงนี้ค่ะคือติสฮอคค่ะจำลองอยู่ที่นี่ข้างล่างหนึ่งตัวนะคะเป็นเครื่องบินจำลองค่ะอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่จริงๆจริงๆอยู่ที่กองทัพอากาศค่ะ เครื่องบินโจมตีธุรการแบบที่สองที่นี่ไม่มีเครื่องบินสมรรถนะสูงสูงสูงใช้มีแต่เครื่องบินลาดตระเวนทางอากาศเท่านั้นค่ะ
โอ้เข้ามาอีกห้องหนึ่งทุกคน โอ้ห้องนี้เป็นห้อง อันนี้เป็นห้องอะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นห้องโอ้มืด
อ๋อเดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ให้ดูค่ะ
อ๋อเป็นเป็นวิดีโอ
เป็นวีดิทัศน์ให้ชม
อ๋อเป็นวิดีทัศน์ให้ชมทุกคน ว้าว นี่ห้องนี้ก็จะเป็นห้องวิดีทัศน์นะครับ
ค่ะด้านในจะเป็นวิดีทัศน์ให้ชมเกี่ยวกับเรื่องราวความเป็นมาของสงครามที่เกิดขึ้นที่นี่ค่ะ
เดี๋ยวพานั่งชมทุกคนเดี๋ยวพานั่งชม
แต่คนนี้เป็นนักบินคนเดียวที่นำเครื่องบินขึ้นได้ในวันนั้นค่ะเรืออากาศโทแม้นประสงค์ดีค่ะนะคะ เดี๋ยวจะไปชมอีกอาคารหนึ่งด้านโน้น
ไปเดี๋ยวไปชมอีกอาคาร โอเคไปต่อครับทุกคน จะไปชมอาคารด้านนอก ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกตึกนึงนะครับ ไป นี่ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกตึกนึงนะ นี่เข้ามาแล้ว เชิญเลยครับ นี่เราเข้ามาดูอีกตึกนึงทุกคน ว้าว
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะหนึ่งร้อยหนึ่งปีค่ะนะคะเราเพิ่งปรับปรุงมาเมื่อ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะนะคะเมื่อก่อนเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะบ้านชั้นเดียวทรงสูงแบบโบราณค่ะนะคะเป็นบ้านของผู้การ ในสมัยนั้นแหละค่ะนะคะอาคารหลังนี้ไม่มีวิดีทัศน์ให้ชมค่ะแต่จะมีการเปรียบเทียบให้ดูว่าเรามีอะไรที่ไหนบ้างทำอะไรกันบ้างค่ะนะคะ
ครับ
บรรยากาศในช่วงเช้าวันนั้นเลยค่ะแบบนี้เลยนี่คือเขาล้อมหมวกค่ะเราจะมองเห็นจะไปดูข้างบนจะชัดกว่านี้นะคะนี่ทะเลในช่วงเช้าวันตีสี่ตีห้าตอนที่บุกบุกขึ้นมาค่ะนะคะ
มันจะมืดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมืดค่ะแบบนี้ค่ะนะคะ
อืม
นี่คือแสนยานุภาพของทหารญี่ปุ่นที่มาในประเทศไทยค่ะโดยมาที่กองบินห้านั้นเรือสามลำค่ะจอดอยู่ด้านหลังเขา เป็นภาพยนตร์ที่เห็นนะถูกไหมคะ ลำเลียงพลเรือเล็กขึ้นมาตอนเช้านะคะจะมีม้าใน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 เรือมาด้วยมีม้ามีรถถังมีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วยุทโธปกรณ์ในขณะที่กำลังพลของเรามีประมาณนี้ค่ะ ของคนไทยในตอนนั้นนะคะ อันนี้คือ อาวุธของญี่ปุ่นที่มาใช้กับเราเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างบนนั้นอาวุธของเราจะเป็นแบบไหนค่ะแต่นี่เป็นการที่นี่จะเป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะคะที่ใช้ระเบิดจริงๆนะคะตอนที่ทำขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ของจริงในสมัยนั้นเท่านั้นเองทำขึ้นมาให้เปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเราโดนระเบิดนะลักษณะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อืมครับ
นะคะ ไปดูด้านบนกันค่ะนะคะเนี่ยพื้นเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งปีค่ะนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ไปดูด้านบน
ขึ้นมานิดนึงนะคะบรรยากาศในช่วงเช้าตีสี่ตีห้าวันนั้น
นี่ขึ้นมาดูด้านบนนะครับทุกคน ว้าว
นี่คือของลบหกที่เห็นแล้วค่ะนะคะเกาะเรือค่ะจะอยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ อ่าวมะนาวก็จะมีเกาะแอ่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้นิดนึงแต่อันนี้จะอยู่ด้านหลังเลยค่ะเรือใหญ่จะจอดอยู่บริเวณนี้ค่ะแล้วก็ลำเลียงพลโดยเรือเล็กขึ้นมาในช่วงเช้า ตีสี่ตีห้าประมาณนี้ เรืออากาศตรีศรีศักดิ์พาพาทหารไปลากอวนวันนั้นเพื่อที่จะมาใช้ทำอาหารในช่วงเย็น ไปเจอเข้าพอดี ก็สั่งการให้สู้รบค่ะ นี่คือบริเวณที่ ทำการต่อสู้กันในสมัยนั้นเลยนะคะดูแต่งชุดต่างๆค่ะ
นี่อันนี้เป็นห้องวีรกรรมนะทุกคนห้องวีรกรรมนักรบ
ค่ะเราจะมาดูกันว่าในห้องนี้นะคะมีอะไรบ้าง
ครับ โอ้
คนนี้ค่ะ มือเปล่าสู้ด้วยดาบซามูไรเลยตื่นขึ้นมาในตอนเช้ายังไม่ทันแต่งเสื้อผ้าให้ดีเลยนุ่งเกงขาสั้นด้วยซ้ำไปใส่เสื้อยืดอะไรประมาณนั้น เดินออกมาเจอกับทหารญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่นใช้ซามูไรแทงเข้าไปอย่างเงี้ยเขากระจับมือเงี้ยกระชากขึ้นมาอย่างแรงเลยมือขาดทั้งสองข้างค่ะเสียชีวิตค่ะพลทหารเส้นแซ่หอค่ะ
อืม
เขาสู้กันด้วยใจ นะคะคนนี้เสียชีวิตแต่คนนี้ไม่เสียชีวิตนะคะ คนนี้พ่อฟอนหรือว่าลุงฟอนของเราเนี่ย โดนยิงรอบราวนมค่ะท่านไม่เสียชีวิตนะคะ
ค่ะ
ทำงานกับท่านมาหลายปีป้าเกษียณมาหลายปีแล้วค่ะป้าเกษียณปีที่สิบแล้วเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ ค่ะ ทำอาหารอร่อยมากเลยท่านโดนยิงรอบราวนมท่านจะเปิดให้ดูอยู่เรื่อยๆพอดีเป็นเพื่อนกับลูกเขา ค่ะนะคะ ท่านมีอะไรดีเดี๋ยวค่อยคุยค่ะเราจะมา
อืมกำลังจะกำลังจะถามอยู่
เราจะมาดูกันว่า อ๋อเหรอคะ นี่ค่ะอาวุธของคนไทยค่ะ
โอ
ปืนกล้หนักแบบเจ็ดเจ็ดพยัคฆภัยแห่งสงครามหกกระบอก ราชินีแห่งสงครามค่ะปืนกลเบาแบบหกสามกระบอกกับปืนเล็กยาวค่ะหนึ่งร้อยกระบอกเท่านั้นเองของคนไทย ที่ใช้ในสมัยนั้นทำไมทหารญี่ปุ่นตายเยอะ ขึ้นมาเหนือดาหน้าขึ้นมาเหรอ ต่อสู้แบบประชิดตัวเขาใช้สมุไรเราใช้
อืม
นี่ค่ะดาบไกลปืนค่ะเสียชีวิตด้วยดาบไกลปืนค่ะเยอะมากเลยเพราะปืนเข้ามาเนี่ยเวลาจะแทงมาจะดึงออกมาเนี่ยนะมันก็จะเลือดพุ่งออกมาเลย คนนี้เด็กชายบุญยิ่งค่ะ เด็กชายบุญยิ่งเนี่ยเป็นเด็กยากจนที่มาขออาศัยอยู่หน้ากองบิน เป็นครอบครัวยากจนมาขายอาหารขายโน่นขายนี่ประมาณนั้นวันนั้นไม่ได้ไปโรงเรียนเด็กโรงเรียนประจวบวิทยาลัยค่ะนะคะ บอกว่า ไปเราไปชวนเพื่อนๆกันเนี่ยเอาน้ำเอาข้าวเอากระสุนไปแจกจ่ายให้กับลุงลุงอาอากัน เขาโดนยิงเสียชีวิตค่ะ ก็เลยได้เลื่อนยศให้เป็นพันจ่าอากาศเอกบุญยิ่งสิริเสถียรค่ะ พอดีพอดีนั้นน้องสาวเข้ามาจากประจีน มาเลยขอรูปเขาไว้ <laughs> ตอนนั้นป้ายังทำงานอยู่ค่ะ นี่เป็นเสื้อเครื่องแบบในสมัยนั้นเลยนะคะ แต่ท่านก็จะมีเสื้อผ้ายันแบบนี้ด้วยนะคะ ของคนชิน ลุงฟ้อนก็เหมือนกันค่ะ ใช้ผ้าแบบนี้นะคะ แต่ของท่านอะหายไปในวงหมู่เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เสื้อผ้ายันแบบนี้ใส่อยู่ข้างใน ก็มาขอดูว่า เออ ทำไมถึงยิงไม่เข้าในประมาณนั้นก็มาขอดูกันเพื่อนๆมาขอดูกันเลยไม่รู้ว่าจะหายไปกับ มือไหน ค่ะ ลูกสาวก็บอกว่า เออ ไม่รู้พ่อบอกว่า อยู่ในวงกันหลายๆคนน่ะ มันก็ไม่รู้ใครเอาไปอย่างเงี้ยจำไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะคะนะคะ ก็เป็นที่น่าเสียดายค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ ดาบปลายปืนที่ปักอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นตัวแทนของวีรชนผู้กล้าเพื่อเป็นนิรันดร์เพื่อให้เขาได้รู้ว่าเขาได้เสียเลือดเสียเนื้อเพื่อแผ่นดินไทยตรงนี้ให้เราลูกหลานได้อยู่จนปัจจุบันนี้นะคะ ส่วนด้านหลังนี่คือดินบริเวณที่เขาเสียชีวิตกัน โดยอันแรกนี้คือดินบริเวณที่หน้ากองรักษาการที่ทหารเขาเสียชีวิต อันนี้คือนักบินที่เสียชีวิตอยู่บริเวณสนามบิน เป็นเด็กชายบุญยิ่งที่เสียชีวิตใกล้ๆกับเขาล้อมหกด้านนี้ อันนี้คือทหารรอบๆกองบินค่ะนะคะ ที่เขาเสียชีวิตกันนี่เสียชีวิตหมดเลย คนอันนี้อันเดียวที่ไม่เสียชีวิต ถ้าผ่านมา บริเวณที่ตรงอาคารพักฝึกการ มันจะมีทางโค้งเห็นไหมคะ ข้างบนจะมีชะง่อนหินออกมานิดนึง แต่ข้างบนนั้นน่าจะมีป้อมยามอยู่ กระสุนนัดแรกที่เรายิงลงไปให้เขารู้ว่าจี้ลงไปให้เขารู้อย่างเงี้ย รู้แล้วนะว่ามาบุกรุกเนี่ย อันนี้ไม่เสียชีวิตค่ะ กระสุนนัดแรกที่ให้เขาหยุด มา ส่วนด้านหลังค่ะนะคะ จะเป็นอัฐิที่เป็นหลุมฝังศพของทหารอากาศ สี่สิบสอง คน กับทหารญี่ปุ่นในช่วงแรก สองร้อยสิบเจ็ด คนรวมไว้ตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นศัตรูกันหรอก เราคิดว่าต่างคนต่างทำหน้าที่เพราะเป็นทหาร เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้น ทุกๆวันที่แปดธันวาคมของทุกปีที่มีพิธีวางพวงมาลา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะคะ ก็ทำอุทิศส่วนกุศลให้เขาด้วย เพราะไม่ได้คิดว่าเขาเป็นศัตรู คิดว่าต่างคนต่างทำหน้าที่กันค่ะ เหรียญกล้าหาญเราได้ปีห้าสามที่ขอและขอช้ามากเลย ที่จริงมันเป็นของกอง กองทัพ ซึ่งกองทัพเราเนี่ยเป็นเหรียญเดียวในกองทัพอากาศเลยที่ได้มานะคะ ปกติแล้วตามตัวบุคคลเขาได้กันหมดแล้ว แต่อันนี้ขอช้ามาก เวลาใช้เวลาที่จะทำพิธีต่างๆ ก็ต้องใช้กองเกียรติยศไปรับมา เพราะเป็นตัวแทนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เช่นพระเกศาท่านจะอยู่ที่นี่ นะคะ ก็เลยต้องใช้กองเกียรติยศไปรับมาไหม
<laughs> ละเอียดเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ครับนี่ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ครับ เป็นประวัติคร่าวๆของอุทยานประวัติศาสตร์ของที่นี่นะครับ กองบินห้าแล้วก็
เปิดให้ชมเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะนะคะสี่
ครับ
สามโมงเช้าถึงสามโมงเย็น ถ้าวันธรรมดาที่ที่มีหนังสือแจ้งล่วงหน้าเป็นหมู่คณะก็มาได้ค่ะ หรือว่าถ้าในช่วงที่เปิดก็เข้ามาได้เหมือนกัน
จบแล้วทุกคน พิพิธภัณฑ์อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนที่อุทยานประวัติศาสตร์กองบินห้านะทุกคน ด้านหลังผมเป็นนักท่องเที่ยวมาด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับ ไปก่อนครับ อากาศร้อนนะทุกคน